สำบายดีพี่น้อง
สำบายดีพี่น้องแล้วแล้วก็สิเปลี่ยน
อิ่มไป
อุ้ยลืมข้าวลืมลืมเปลี่ยนสูทขาวตัวนี้มื้อนี้ไหว้พระ ที่ใดอะ
อิ่มไปกินต้ม
อิ่มจนว่าต้องตีมิ่งกิ้งไปแล้วจนว่าเบิ่งสภาพการนั่งรถ
เออ
เบิ่งการ
อิ่ม
<laughs> การอยู่รถ
นัวแซ่บคักแตะน้ำแตะจำน้ำก็แซ่บแล้วบ่ต้องหากินแต่ตอนเนาะ
เออ จำน้ำก็แซ่บพี่น้อง เนียน หูสิไปแว่งเอาตั้งแต่น้ำมาจำบ่ว่าติ ว่าเตรียมตัวสิไปสวดมนต์ไหว้พระพี่น้องครับ เตรียมตัว ไหว้พระ สวดมนต์แรง ตัวทุกทุกมือวะ แม่นหยังเสียงผู้ใดเฮ็ดหยังว่าเรื่องตึงตัง เอาเตรียมตัวส่วนตัวเอา ไปไหว้พระไหว้เจ้า มีประเด็นหยังก็เท่าจะว่าหยังก็วังหนึ่ง
โอ้ยมีคอมเมนต์หนึ่งที่เพิ่นว่าอั่นอิหยังก็แม่นติ่งไปอ่านแล้วก็ไปตอบ
อืม
อั่นกดหัวใจให้พี่น้องเพิ่นว่า อย่าฟ้าวว่าอั่น เด็กน้อยว่าไผสิดังบ่ดังให้กำลังใจเขาดีกว่าอิหยังจั่งซี้นะ
เอาข่อยบ่ได้ว่าข่อยมื้อนี้ข่อยได้เว้าพื้นผู้ใดอยู่ติ ฮะ เบิ่งคลิปได้ละเฒ่าข่อยเว้าคลิปได้คลิปที่อยู่ใต้ท้องรถกับอั่น
กับ
กับ
ป๋อมแป๋ม
ป๋อมแปมมันติ
เออ
ที่ว่าใหญ่ว่าประเด็นที่ว่าทุกคน
อืมต้องเอาอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง
แต่ว่าทุกคนซะเนาะต้อง เอ่อ ต้องขอบคุณอุ๋งอิ๋งเด้ เป็นหยังว่าขอบคุณอุ๋งอิ๋งก็ที่อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่นำ ที่นำพาศิลปินตัวน้อยๆให้ได้มา เข้าสู่วงการเพราะแต่ก่อนเนี่ยบ่ยอมรับ
มีชื่อมีเสียง
แต่ก่อนเนี่ยคือว่าพอยุทธก็อยู่มาสามสิบกว่าปีแล้วล่ะ บ่ยอมรับครับเด็กน้อยมาก็คือคันว่ามันลูกหลานหัวหน้าอีหลีก็คือ หมดสิทธิ์แม่นบ่อายุต่ำสิบห้า สิบหกปีนี่บ่บ่มีผู้ใดเป็นไปได้พี่น้อง ที่ว่าก็ก็คือบ่ได้ว่าผู้ใดดังบ่ดังนะ
อืมก็ให้กำลังใจ
ก็มีพาดพิงชื่อไปก็คือพาดพิงน้องอาอายพาดพิงน้องคอปเตอร์ที่ที่เป็นเด็กน้อยคำว่าพาดพิงนี่พอยุทธยังเป็น เอฟ ซี เพิ่นอยู่เด้
บ่ได้ว่าเพิ่นบ่ดังเดะว่าติ
บ่ได้ว่าเพิ่นบ่ดังเด้ว่าเพิ่นดังอยู่หมายความว่าทำให้เด็กพวกเนี้ย เขาเข้ามาสู่
ประสบ
การเป็นศิลปิน
ประสบผลสำเร็จ
ประสบผลสำเร็จถึงบางครั้งบางคนอาจจะไม่เรียนหรือบางคนอาจจะเรียนอยู่แต่ว่าเรียน ด้วย เอ่อเขาเอิ้นเนี่ย ความพร้อมของทั้งครอบครัว เนาะต้องออกมาสู้
สู้ชีวิต
สู่ชีวิตเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวบางคนก็อยากเรียนหนังสือครับแต่ไม่มีโอกาสได้เรียนเพราะว่า ปากท้องเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ก็คือกันกับอุ๋งอิ๋งมาสมัครมื้อแรกก็พอยุทธว่าไว้ในคลิปเด้ มาสมัครมื้อแรกก้าวออกมาก็เพราะหยังเพราะว่าทำอะไรก็ได้ขอให้หนูมีงานทำ ทำอะไรก็ได้ขอให้หนูมีเงินเพื่อที่จะส่งครอบครัว รายได้มื้อละจักร้อยก็ดีว่าแต่มีเฮ็ดซุมื้อ นี่ก็เป็นคำที่อุ๋งอิ๋ง นางมาตั้งแต่แรกๆที่เว้าแล้วก็ หลังจากนั้นมาก็เห็น น้องๆเห็นลูกๆจังจังน้องอาอายสิก็เคยสัมผัส นางก็เป็นคนนิสัยดีโอกาสน้องอายก็มีโอกาสที่จะโด่งดังบ่ได้ว่าเพิ่นบ่ดังเด้
เพราะว่าน้องนางก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
<laughs> เป็นเด็กน้อยอยู่
บ่ทันได้ว่าผู้ใดว่า
เอ๊ะก็เลยว่า
ดังบ่ดังเดะเนาะอือเพิ่นฟังผิดบ่ว่าติ
เลยว่าเอ้าพ่อยุทธก็คือว่าท่านได้ว่าผู้ใดว่า ดังบ่ดังว่าน้อง อาอายบ่ดังน้องคอปเตอร์บ่ดังหรือน้อง
เออ
เอ่ออิหยังก็น้อง เอ่อโตเกียวแหม ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะนั่นก็พ่อยุทธก็เป็น เอฟ ซี ของของของนางคือกัน
ของน้องคือกัน
แม่นเด็กๆทุกคนที่ออกมาแสดงความสามารถพ่อยุทธก็เบิ่งก็แอบยิ้มให้กับลูกๆทุกคนถือว่าความภูมิใจที่ว่ามีเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาสู่ วงการ
คือพ่อยุทธเปรียบเทียบว่าเด็กรุ่นใหม่ต้องให้
ให้เครดิต
ให้เครดิตพี่อุ๋งอิ๋งแค่นั้น
ให้เครดิตอุ๋งอิ๋งใช่เพราะว่าบ่แม่นว่าเออ แม่นแล้วเจ้าเว้าเอาดีเจ้าให้ตั้งแต่ลูกสาวเจ้าขึ้นมาบ่แม่นกับพ่อยุทธกับบ่ที่ไปที่มาคือว่าเด็กก่อนหน้านั้นน่ะวงการเขาไม่ยอมรับคำว่าหัวหน้าน่ะเขาสิบ่รับเขามาง่ายๆพอรับมาแล้ว
เด็กน้อย
เด็กน้อยมาหนึ่งก็คือเว้ากับน้องป้อมแปมเว้ากับแม่ติงล่ะเว้าให้พี่น้องฟังล่ะว่าหนึ่งเด็กน้อยคันมันมา ผู้ใดสิเป็นคนมาดูแล
อืม
แม่นบ่ มาแล้วนี่ยามหลับยามนอนมันสิฮู้จักอีหยังบ่คือพอยุทธขึ้นแม่ติงว่าตลอดว่าอุ๋งอิ๋งมาแรกๆนั่น แม่แม่ติงก็จะบ่ได้ตุ้มผ้าให้
เอาผ้าแดงนี่ล่ะไปตุ้มให้ลูกสาว
ยามมาอยู่ใกล้แล้วผ้าแดงนี่ นี่ผ้าแดงผืนนี่พี่น้องนี่
อือ
เนี่ยยังเอาติดตัวมาตลอดที่เนี่ย
ยามหลับยามนอนมันก็เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยมันก็ควงไปเออ
เออ จักมันสินอนควงบ่ทางใด
จักขาจักแขนแล้วควงไปอืม
นั่นล่ะก็เลยว่าหนึ่งเด็กที่ที่ ทำไมถึงบ่ทันได้เข้าวงการหมอลำคือหนึ่งการดูแลเจ้าของดูแลได้ส่ำใด
อืม
แม่นบ่ การปฏิบัติตนเป็นจั่งใดการเดินสายความลำบากมันบ่ธรรมดาในชีวิตหมอลำครับ
เอาชีวิตกับของ
พ่อยุทธก็ยังบอกแล้วว่าผู้ใดสิเข้ามาพ่อยุทธสิถามคำนี้ตลอดอยู่ว่า
รอด
คิดดีแล้วติ ที่สิมาเป็นหมอลำขึ้นไปเทิงเวทีมันเป็นพญาเด้ขึ้นไปเทิงเวทีมันเป็นเทวดาเด้ ชุดที่ใส่นั่นน่ะ เออแต่ว่าหลังเวทีนั่น ไปบางหม่องจนมา เขาว่าจนมาน้อยใจพุ่นเด้ ไอ้พวกลาวไอ้พวกหมอลำ ไอ้พวกอิหยังว่าไป
ไม่มี อันจะกินจั่งซี้ก็มีบ่
เออเออ บางเที่ย พอหยุดได้ยินแล้วป๊าด
คือจั่งดูถูกอาชีพตู่คักแท้ว่าติ
มันคือดูถูกอาชีพผู้ตูคักแท้เพราะว่าไปเบิ่งมาเบิ่งสภาพเจ้าของมาเบิ่งทีมงานลูกๆที่ผู้ขาที่อยู่ก็คือ มันลำบากอีหลีก็คือนอนเกียกขี้ดินขี้ดอนนอนอยู่ใต้ท้องรถท้องลามองใดก็ได้บ่ว่าสิเป็นข้างเมรุบ่ว่าสิเป็นข้างธาตุบ่ว่าสิเป็นศาลาพักศพบางบ่องบางบ้านมีฮอดศพอยู่หั่น เฮาก็นอน นอนอ้อมข้างอ้อมเบียอยู่เพราะอะไรเพราะเราต้องทำยังไงก็ได้ขอให้เราหลับ มีที่หลับมีที่พักผ่อนมีที่นอน นี่แหละเด็กน้อยเขามาในวงการสิ่งที่ห่วงคือคือ สิไปนอนจังได
แต่กี้มันบ่มีรถส่วนตัว
สิไปกินจังได
เราบ่มีเงินเดะ
แม่น จังอุ๋งอิ๋งเขามานั่นนางก็บ่มีรถส่วนตัวเด้
แม่น
เขามา เออมาขี่รถนำหมู่ สิ
ไปขี่รถบัส
กินจังได
เด็กน้อยเข้ามาหลังหลังยังมีพ่อแม่พี่
มีพ่อแม่เข้ามาครับมีเอฟซี
เอฟ ซีเพิ่นสนับสนุนเดะหลังหลังมาเนี่ย
มีแม่แม่เข้ามาเอามี
เออ
ปึ๊บเข้ามาก็มีรถตู้ให้แม่นบ่มีรถตู้ให้มีโรงแรมมีรีสงรีสอร์ทมีให้ที่พักอยู่สุขสบาย
อืม อืม
ย้อนกลับขึ้นไปฝากอุ๋งอิ๋งขึ้นไปบุงอิงพ่อให้แม่ข่อยเอา ไม่มีแม้กระทั่งอุ๋งอิ๋งมาวันแรกก็ยังไม่มีรถที่จะขี่พ่อโจก็จนว่าเอาฟาดลูกสาวจะคล้องกัน มันก็พอมีสื่อมีเสียงหรอกก็จังเอารถคันหนึ่งให้ไปใส่
ให้น้องได้พักผ่อนให้ลูกสาวได้พักผ่อน
ให้น้องได้พักผ่อน แม่นเอาอีกอย่างหนึ่งไปกับวงกับไปบ่ได้ตอนนั้นเพราะว่านางมากกระแสมาแรงมากแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่นั่นมาหุ่มหลาย ความพักผ่อนบ่มีเด้บัดนี้
บ่ได้ หลับบ่ได้นอน
บ่ได้นอนครับถามว่าเอ้าเป็นหยังคือจังขันมีชื่อเสียงแล้วเป็นหยังหลบมันไม่ใช่ท่านร้องมา เป็นตัวนางเบิงร้องมาเป็นศิลปินที่ คนอยากเห็นอยากฮู้เบิงแต่ขนาดพ่อยุทธนี่เป็น ผู้ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งซื่อๆก็ยังบ่ได้พักผ่อนพี่น้องกันหยังต้อนรับ
อืม ต้อนรับพี่น้องเอฟ
ต้องรับเออพี่น้องมาเอาพ่อยุทธตัวฝากอันนี้ไปให้
ซี บ่ต้อนรับก็บ่ได้ย้านเพิ่นว่าเฮาหยิ่งจั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่พี่น้องอืม
แมนเฮายิงนั่นล่ะลูกสาวคือกันพี่น้องคันนางมานี่บ่ได้นอนดอกแต่พ่อแหลมก็ยังว่าก็ก็ซ้ำพ่อแหลมล่ะ
เพิ่นก็ดัง
โอ้ยให้ว่าพ่อแหลมก็บ่มีฮอดหม่องสิหลับสินอนพี่น้องนอนอย่างเที่ยก็
เพิ่นก็ยังบ่ได้หลับได้นอนอืม
บางคนเพิ่นก็เกรงใจเพิ่นก็มาเอา พ่อแหลมหลับตัวนี่พ่อยุทธหลับตัวเพิ่นก็บ่เอิ้น
เพิ่นก็เอามาแนวอยู่แนวกินมาห้อยไว้เพิ่นก็กลับเลย
ทางเที่ยก็มาห้อยไว้ซื่อๆ ก็แต่เหลือตัวนี้อีหลีเด้เฮาเห็นว่าป๊าดคือบ่ปลูกแน่แม่นบ่
คะแม่นคันเพิ่นมาแล้วเฮาบ่เว้านำเพิ่นเฮาก็หลีโตนเพิ่นเดะเพิ่นตั้งใจมาอยากมาเห็น
เนี่ยตน วาดเพิ่นมา เสียค่าน้ำมันมาจากบาท
แม่น
ซื้อสิ่งซื้อของมาฝากมาต้อนเท่าใดนี่คือสิ่งที่เป็นแต่กลับกันก็คือเฮาก็มาคิดเบิ่งเด็กน้อยคันมารับสภาพ ที่ไม่ได้พักผ่อนไม่หลับนอนมันสิเป็นแนวที่บ่น่าหยืออยู่ติ
หน้าหยือก็เทิงเสียงก็สิบ่มี
แม่นบ่ ปวดขี้ปวดท้ายบัดทีนี้เอาสิไปท้ายไสแล้วบัดทีนี้ เอาลงข้างทางเป็นบ่ แม่นบ่
บ่แล้ว
หลบอยู่นำมุมเป็นบ่
บ่แล้วนุ่งแต่ตุ้มสิ้นก็ยังตุ้มบ่เป็นก็ยังเว้าเรื่อง
ตั้งแต่ตุ้มสินกับตุ้มบ่เป็น เออ
นี้ก็เว้าเดะล่ะ
นี่ก็ยังว่าเราอูยิงมาที่แรกก็ กับแม่ติงกับรจนายังในห้องอยู่
กับรจนาก็ไปตุ้มสิ้นอาบน้ำให้เนาะ
โอ้ นั่นล่ะมันมัน ก็เลยบอกว่าหลังจากอุ๋งอิงมาแล้วทุกคนก็มาเพราะเขามาน้องอายตามเข้ามาอย่างเงี้ยตัวเล็กที่ที่หัวหน้านกเพิ่นไปเอามา
อันนี้ก็บ่ได้พ่อยุทธบ่ได้ไปว่า
ก็เห็น เนาะ บ่ได้ว่าผู้ใดดังบ่ดังเด้
อัน ดังบ่ดังเดะ
อันที่บอกว่าเมื่อนี้พ่อยุทธเป็น เอฟ ซี เพิ่นหมดเด้นี่
คือพ่อยุทธเปรียบเทียบซื่อๆว่าต้องให้เครดิตอุ๋งอิ๋ง
อืม
เพราะว่าเป็นไอดอลของน้องๆหลายๆหลายๆเลยล่ะ
น้องๆเข้ามาหลายๆคนคุ้มปลาลูกคอกจังซี่ก็ตามเข้ามา
แม่นหมดล่ะคันสิเว้าแม่นหมดล่ะอืม
แม่นบ่น้องแบมน้องบอมน้องฟิล์มน้องเอิญน้องแนนนี่น้องชูใจ ไล่มาฮอด ทุกๆมื้อนี่ ศิลปินมากมายเข้ามาผู้หลายผู้หลายคนเนี่ยเข้ามาเอาจังลูกสาวของพ่อยุทธนี่จังน้องฮักแพงน้อง อิหยังเกาะน้องเนเน่น้องแก้มน้องฟ้าใสที่อยู่
ฟ้า ฟ้าใส
วงสองอันนี้ก็เข้ามาแม่นหมด
แม่นหมดล่ะ
ในไว้ของเขาหมดเลย
อาแม่นหมด
แล้วพ่อยุทธก็บ่ได้ว่าผู้ใดดังบ่ดังนี่เด้
เอาตัว ตัวอย่างเออ
ทุกคนนี่ดังพ่อยุทธดีใจหมดที่ว่ามันพ่อยุทธเป็น เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งทุกคนแต่ว่า
เชียร์ทุกคนล่ะพี่น้องเด็กน้อย
พูดถึงว่าที่ไปที่มาแล้วพ่อยุทธก็ยังบอกอยู่ตลอดว่า กราฟของของหมอลำหรือของลูกทุ่งหรือของสตริงหรือของศิลปินทุกๆทุกๆแขนงมันจะมีช่วงของมัน เวลาขึ้นมันก็ขึ้นครับ อวยก็อวยลง แต่ก็ถึงบอกว่าทุกคนพยายามรักษาระดับของตัวเองให้ได้ รักษาระดับยังระดับความดีของเจ้าของระดับฐานของ เอฟ ซี แฟนคลับ
ให้สม่ำเสมอ
แม่นหมอลำผมก็บ่ได้ว่ามันสิรุ่งเรืองตลอดไปครับ แต่กระทั่งเคยว่าเอาคนที่จะตั้งวงใหม่ ดูหรือยังคนที่ตั้งวงเก่าล่มละลายไปแล้วก็หลาย มันบ่ได้เป็นหมอลำคือสมัยตั้งแต่กี้แต่ก่อนแต่กี้แต่ก่อนเป็นหมอลำก็คือ จังพยุทธ์นี่อยากเปลี่ยนครับให้กับเปามามาหัดอยากร้องอยากลำอยากเปลี่ยน โดยไม่มีเป้าหมายโดยว่ามาแล้วก็สิได้ มีเงินมีเป็นมหาเศรษฐีมีชื่อเสียงโด่งดังอันนั้น มันไกลเกินฝันที่ ที่มันจะเป็นไปได้
ตั้งแต่ลูกสาวตั้งแต่ปอมแปมมานอนถ่ายคลิปพ่อพ่อก็สอนสอนแล้วจั่งถ่ายคลิปกันเดะ
แม่นอันนอกคลิปเลยไปถามผมแปมเมืองพี่น้อง
แม่นพ่อยุทธก็มาสอนลูกสาวสิจั่งใดเราจั่งสิอยู่ได้ลูก
อืมมันบ่มีผู้ใดอยู่ได้ตลอดไปหรอกครับบ่จังพยุทธ์กับ
สม่ำเสมอ อืม สิอยู่ให้สม่ำเสมอบ่ขึ้นบ่ลงบ่ขึ้นก็บ่เป็นหยังขอให้มันเสมอ
อย่าลง
อืม
อย่าลงคำว่าลงอยู่ที่ไสอยู่ที่ตัวของตัวเองครับ ถ้าตัวเองไปสูงแค่ไหนสมมติว่าไปแล้วมองกับบ่มองกลับมาเบิ่งว่าพยุทธ์ผิวมันตรงต้องกลับมามองกำพืชตัวเอง นี่พยุทธ์ก็บอกลูกสาวบอกออมแบมบอกบอกปอมแปมไป เขาต้องกลับมาเบิ่งได้ลูกเขาต้องกลับมาเบิ่งเขามาจากไส ฐานแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นมาแล้วเพิ่นเพิ่นฮักเฮาเพราะหยัง แม่นบ่มาแล้วเพิ่นมาถามมารอเพิ่นมาหยังพอยุทธสอนทุกอย่าง ลองถามปอมแปมดูแล้วฟังแล้วเข้าไปคอมเมนต์ในปอมแปมแล้วให้เราปอมแปมเล่าสู่ฟัง ว่าพยุทธสอนนี่อย่างแน่ การเป็นพระเอกการเป็นนางเอกหรือการเป็นดาวรุ่งโอกาสปอมแปมก็เว้าดีเด้นางว่า โอกาสและบุญวาสนาอย่างปอมแปมนางก็ได้รับโอกาสมาคือกัน แต่โอกาสของคนเราน่ะและวาสนามันจะต่างกันไหม
อยู่กับวาสนา อืม
เออมาแล้วมันสิ โป่งปางเปียงเปิ้งบ่ นั่นอีก
คืออุ๋งอิ๋งบ่ว่าติอืมอีกประเด็นหนึ่งอยู่กับวาสนา
เป็นอีกประเด็นหนึ่งเออ อยู่กับวาสนา
นำพาไปละบาดนี้
แล้วก็เลยบ่ได้บอกว่า ผู้ใดดังบ่ดังก็ยังบ่ที่เปรียบเทียบในช่องก็ที่บอกว่ายูโรอาจจะอยู่ในของยูโรบ่ ที่เอ่ยถึงเอาถ้าสมมุติว่ายูโรยูโรกับหลานพยุทธ์น่ะ
บ่รู้ อืม
เออ
เพียงพ่อยุทธสิบ่รู้ว่าติ
เป็นเป็นสิบ่รู้
อยู่บ้านเดียวกันพร้อม
อยู่บ้าน อยู่แล้วก็เห็นอย่างนั้นแล้วก็ความห่วงก็ยังห่วงอยู่คือเก่า แต่โอกาส จังหวะของแต่ละคนเราบ่คือกัน แต่ขึ้นทุกสิ่งอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาหมด ว่าเฮาสิเลือกเดินทางแบบใด
พ่อยุทธสนับสนุนหมดล่ะแต่ว่า
ทุกคนครับ
อยู่กับตัวเขาเองว่าเขาส
แม่นว่าเขาสิเดินทางตัวใด
ิ เออ เลือกอันใดเท่านั้นล่ะพี่น้อง
บางเทีย บางเทียเส้นทางมันบ่ได้มันบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปเด้ จังอุ๋งอิ๋งถามว่านางดังอยู่เสมอนี่หรือนางผ่านมาเสมอนี่นางไห้มื้อละจักรอบดราม่าทัวร์ลงมื้อละจักเรา เฮ็ดอีหยังก็มีแต่ผิดแต่ผิด ลางเทื่ออิหยังก็ลางเทื่อก็นั่งร้องไห้ลางเทื่อก็นั่งเสียใจนั่งร้องไห้อยู่หลังเวทีบ่ฮู้เป็นหยังผิดอีหยังล่ะเฮ็ดอีหยังผิดหูผิดตานั่นล่ะประเด็นคือกันพ่อยุทธสนับสนุนทุกคนแต่สิ่งสำคัญคือฝากศิลปินเราฝากน้องนุ่งสุผู้สุคนมันอยู่กับตัวของเราเองถึงเราจะไปแค่ไหนยังไงหนึ่งคันว่าเป็นศิลปินเราอยู่ได้เพราะฐานของ
อยู่กับตัวเจ้าของ
เอฟ ซี แฟนคลับแม่นบ่เพิ่นฮักเพิ่นให้การสนับสนุน
คันเฮ็ดให้ เอฟ ซี เพิ่นเบื่อหน่ายให้หรือว่าให้ เอฟ ซี เพิ่นบ่นั่นเพิ่นก็ไปคือเก่าเพิ่นบ่อยู่ดอก
ไปเด้คันไปเราเอาคืนบ่ได้เด้ไม่เหมือนกับสิ่งที่เรามีแล้วทำแล้ว เอฟ ซี เข้ามาอันนี้มันเข้ามาครับแต่วันไหนที่ เอฟ ซี หันหลังให้เราเมื่อใดที่แฟนคลับหันหลังไปบ่มีทางอื่นขึ้นมาว่าข้อยขอโทษข่อยข่อยสิบ่เฮ็ดอีดอกไม่มีทางปฏิเสธได้เพราะนั้นสิ่งไหนที่เราทำแล้วแล้วคนรักคนชอบรักษามาตรฐานของตัวเองให้ได้ทุกคนฝากบอกทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าพ่อยุทธก็บ่ได้ว่าแต่ผู้นั้นดังผู้นี้บ่ดังไม่ได้ว่าสนับสนุนรักฮักแพงทุกคนที่เอ่ยน้ำเอ่ยชื่อไปทั้งหมดทั้งมวลนั่นพ่อยุทธเป็น
รักษาได้ รักษาเอา
เอฟ ซี ทุกคน
ฮักหมดซุคนนั่นล่ะลูกหลานก็ได้
ฮักทุกคนถึงแม้น ลูกเต้าบ่ได้อยู่ในวงน้ำพ่อยุทธแต่คนในวงการก็ถือว่าเป็นลูกเป็นเต้าพ่อยุทธคือเก่าเดินทางมาก่อนครับ
ศิลปินก็ฮักหมดล่ะว่าแต่เป็นศิลปินพ่อยุทธก็เป็นศิลปิน
อืม คันเห็นแล้วโอ้ยดีอกดีใจหมดผ่านเส้นทางนี้หมดเอาคลิปนี้ไว้สักนิดสักก่อนอยากให้พ่อยุทธเว้าเรื่องใดอีก
เอ้า พี่น้องอยากให้เออ เม่นมาบัดนี้
เมียนมา เมียนหนักๆมากกะหังดีพ่อยุทธสิได้เข้ามาตอบมาเว้ามีประเด็นเว้าให้พี่น้องได้ฟังว่าอยากฟังจังไดแนวทางไปจังไดไผเป็นอีหยังแต่พ่อยุทธบอกมาก่อนว่า
พ่อยุทธคือเว้าแบบนี้คือเว้าไปแนวนี้ว่าเดะ
สิ สิบ่เว้าพื้นคนดอกสิบ่เว้าพื้นคน
แต่ว่าก็แค่สิเว้าแนะนำ
แนะนำ
ลูกๆเท่านั้นล่ะ เอ้าพี่น้อง
ประมาณนั้น
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
คลิปนี้ พอกันไหมคลิปหน้า
พ่อยุทธสิไปไหว้พระแล้ว
คลิปนี้ซ้ำบายดีพี่น้องบ่ผิดบ่ถูกสิไปไหว้พระแล้ว